นี่คือสิ่งที่ให้ของเธอ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ หญิงกันอีกแล้วนะคะในเกม Minecraft นะคะ
USC ในเกม USC
UHC ในเกม Minecraft นะคะ
ในโทรศัพท์นะครับคุณ
ในโทรศัพท์ โอเค ตอนนี้หญิงก็มีแขกรับเชิญกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ
เอออยู่นี่
อันนี้คุณซ่านะคะ
เราจะมาเป็น
ส่วนที่เป็นเอลซ่าคนนั้นเป็นคุณใบเตยนะคะ แล้วก็หญิงก็ตั้งชื่อเป็นเบบี้นะคะ ใช่ไหมคะ
What the fuck
โอเค สนุกมาก
โอเค เราจะเริ่มหาของมันได้จาก
เดี๋ยวจะปรับเป็นมองไอ้นี่นะคะ
หญิงพิมพ์หนึ่งหญิงพิมพ์หนึ่งหญิง
ค่ะ
พิมพ์เริ่ม1 2 3แล้วให้หาของ
โอเคค่ะ หญิงจะเป็นนักข่าวนะคะ
แล้วหมด
แล้วก็หญิงจะนับ1เป็น1ถึง10นะคะ เป็นวินะคะ ก็เริ่มให้พวกเขาไปหาของ แล้วก็ให้พวกเขาสองคนนี้มาสู้กันนะคะ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มนับกันเลย โอเค แป๊บนึงค่ะ นับนะคะ 1ไปนะคะ 2
เริ่มเกมบอกว่า
ตามไหมอะ
เริ่มเกมแล้วครับโอเคไปหาต้นไม้ พอแล้วหญิงพอแล้วพอแล้ว
10โอเค
หาเร็ว
เสร็จ เริ่มเลยค่ะ เริ่มหาของค่ะ
เจอแกะ
เดี๋ยวเราไปดู เราเป็นนักข่าวนะคะ เราต้องไปดูคุณใบเตยค่ะ เราสามารถบินได้นะคะ นี่ค่ะ คุณใบเตย ตอนนี้กำลังขุดหาเหมืองกันอยู่นะคะ นี่คุณใบเตยนะคะ
อ้าวคุณขโมย
โอ้
คุณคะอันนี้มันทีพีไปหากันได้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้ครับคุณไม่ได้ใช้ MCP มาเตอร์ครับ
อ๋อเหรอคะ แล้วคุณอยู่ไหนล่ะคะตอนเนี้ย
ตอนนี้กำลังอยู่ใกล้ๆไปเจอนะครับ งั้นเดี๋ยววิ่งไปหา
แต่ฉันไม่เห็นคุณเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามหาคุณกีตาร์
โทรศัพท์กูกะครับ CP เกมเลย
ไม่เป็นไรค่ะ นั้นเราตามแต่คุณใบเตยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าเราพบคุณต้าแล้วเราจะอาจจะได้ไปหา
อุ้ยสว่างเย้เดี๋ยวเฮ้ยหมูต้องรีบฆ่าก่อนที่เตย
ไม่เป็นไร คุณทำไมคุณไม่ไปหาอาหารก่อนล่ะคะ คุณใบเตย คุณคะอาจจะมีเสียงเด็กรบกวนกันหน่อยนะคะท่านผู้ชม
น้องแถวบ้านอะ
อะไรเนี่ยโอ้โหไปไม่ถึงเลยอะ ทำไงดีอุ้ยมีบล็อกนี้อยู่ลืมไป
เสียใจด้วยนะคะ ฉันไม่ต่อให้คุณหรอกนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการหาเองนะคะ
อ๋อรู้แล้วอย่างนี้ไง
ไม่มีการช่วย กีตาร์คะคุณมาแถวแถวเกิดนะคะ
ผมอยู่แถวๆไบโอมน้ำเน่าครับ
อ๋ออยู่แถวป่าเมซอนเหรอ
ครับครับครับ
เดี๋ยวหาก่อน ทำไมมาไกลยังไง อยู่ไหนอะไม่เห็นเลยอะ มันป่าอเมซอนก็จริงแต่ไม่เห็นน้ำเน่า
โอเคมีเนื้อหมู12อันก็ยังดี
จริงนะต้าอยู่ไหนเนี่ย คุณทีพีมาหาฉันหน่อยสิ
จะทีพีไปหาคุณทำไมล่ะครับ นี่มันไบโอมอะไรนี่ก็ไม่รู้ คือว่า จุดเกิดอยู่ไหนครับ
โอเค
คุณเตยอยู่ไหนอะ
คุณเตยอยู่นู่น
ขุดหลุมอยู่ค่ะ ตอนนี้ขึ้นไปยังไม่ได้เลย
คนละไบโอมนี่วะ
ฉันน่าจะโหลดอันนั้นมาเนาะ
ไม่น่าขุดลึกเลย โอ้ย
โอเคเดี๋ยวทีพีไปหาขออยู่ที่นี่หน่อย เจอกันไม่สามารถเจอกันได้บ๊ายบายบ๊ายบาย
แทงไป โอ้ยช่างมัน โอเคนะคะ
ที่พี่หาไม่ได้วะ เป็นไรปะครับ
มาเจอทรายอีก
ไม่เป็นไรค่ะเราไปหาคุณตาก็ได้ เดี๋ยวแต่ ตอนนี้เราต้องหาคุณใบเตยไม่งั้นเราจะไม่ได้ข่าวจากใครสักคนเลย
ครับ ตอนนี้อย่าบอกนะคะว่าดิฉันอยู่ไหนดิฉันกำลังขุดหลุม
คุณใครเล่นในคอมทำไมมาเรื่องนี้ทำไมนี้มันตกหลุมจังวะ
คุณคะฉันเห็นน้ำเน่าแล้วนะ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยขึ้นไปหน่อย
ยังบอกเลยว่าคุณต้าเขาเล่นในคอมมาโหดในโทรศัพท์เขาจะโหดหรือเปล่ามาดูกัน
เดี๋ยวฉันจะจัดสนามแข่งมาให้นะคะ แล้วคุณก็ทีพีมาหา อ๋อฉันอยู่ตรงคุณใบเตยนะคะ เดี๋ยว อ๋อ
คุณไม่
คุณมาถึงแล้วเหรอคะ
เกือบแล้วค่ะ
ตอนนี้คือสภาพของคุณใบเตยนะคะ
โอ้ย เหนื่อย ตอนนี้ก็ต้องไปหาไม้
เดี๋ยวฉันไป จัดสนามแข่งให้อลังการก่อนนะคะ
ดิฉันต้องไปหาไม้มาอีก ฉันต้องไปหาทรายอีก
เดี๋ยวจะไปจัดแถวแถวป่าเมซอนนะคะ
แต่จุดเกิดดีเฮ้ย กูจะไป
ไม่เอาหรอกคุณแท็กมาหาฉันได้ไม่ใช่เหรอ
แท็กไม่ได้เว้ยมันเป็นอะไรไม่รู้
ไม่เป็นไร จุดเกิดก็จุดเกิด
จุดเกิดเดี๋ยวกูจะวาร์ปไป อุ้ยถึงเหมืองละ มีอะไรไหม
นี่แหละตรงนี้เหมาะสุด
มันไม่มีฐานเผาหรือว่าเอาไม้ก็เอามานิดเดียวเอง แอปเปิลก็ไปเลยสักลูก
ตอนนี้หาไม้ยังไม่เจอเลย
ใครตกจากสนามวันนี้แพ้นะคะ
ค่ะ
ถ้าตกจากสนามนะ ถ้าตาย ไม่ต้องเอาถึงตายหรอก เอาแค่ตีให้ตก
ไม่นะ อย่าบอกนะเจอแค่นี้เจอเดมอนนะฮะ
อีอะ
หู
ไม่ต้องตีให้ตก เอาถึงตาย ใครตกสนามไม่เป็นไร มีที่กั้นอยู่ ค่ะ โอ้ค่ะ ฉันให้คุณมาหาเหล็กมาสู้กัน ไม่ใช่ให้คุณมาตามหาดอกไม้
ก็กำลังหาอยู่
โอ้เดมอนอีกหนึ่งกองแล้วเว้ย ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ
คุณต้าคงชนะคุณแล้วมั้ง คุณไม่ยอมไปขุดหาเหมือง ทำไมไม่ขุด
ผมไม่ชนะหรอกครับผมไม่มีหนังวัวครับ
คะ
ผมไม่มีหนังวัวครับผมจะทำที่เอ็นชาไม่ได้
แค่ไปหาวัวไม่แค่ก็จบแล้วค่ะ
คือวัวมันอยู่แถวคุณนะครับแต่ว่าผมไปไม่ได้แค่นั้นแหละ
โอเค
เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวตัดไป part หน้านะครับ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไม่
part หน้าหญิงบอก part หน้า part หน้า
part หน้าก็ได้ เป็น EP 2เนาะ
ใช่ EP 2
เดี๋ยวหญิงก็จะ อยู่กับคุณต้าแบบให้คุณต้าหาของไปก่อนแล้วหญิงจะสร้างเวทีให้เสร็จ อ้าว
แล้วคุณหญิงเขาก็
คุณเตยออกแล้ว
เดี๋ยวก็เลิกกันทั้งหมดนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไปเจอกันที่ใน EP ที่ 2 นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ
ดูแบบสำรองนึงหมดแล้วหญิง
ตอนนี้ขอ ลาก่อนบ๊ายบาย